สวัสดีครับ ตอนนี้เอ่อพวกเรา newoldstock นะครับมา ถึงกองถ่ายแล้วนะฮะวันนี้เราจะ เอ่อ มาถ่าย เอ็ม วี เพลง ชีวิตที่ขาดเธอนะครับ จากละครเรื่องตะวันทอแสงนะฮะเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆวันนี้บนบนตึกเราอยู่บนชั้นสี่นะครับ บริเวณเอ่อเขาเรียกว่าแถว ปากเกร็ดนะฮะแยกติวานนท์นะฮะก็นี่ดาดฟ้าเดี๋ยวตามผมลงมานะครับเดี๋ยวพาไปดู ทีมงานเซ็ต ของอยู่ข้างล่างกัน บรรยากาศโดยรอบนะครับสวยงาม ตึกนี้ได้ใจมากเลย ตามมาเลยครับ
ถึงสาวรีถึงนอนตูม
ครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในกองถ่ายนะครับตอนนี้ ก็มีทีมทีมงานของเรา
วิทย์มันมีป่ะ
ที่เริ่มเซ็ตทำอะไร
ไม่เป็นไรผมโทรหาวิทย์
ครับ ทีมงานสง่าผ่าเผยของเรานะครับ แล้วก็ ดอลลี่ของเรา ผมว่าหลายๆคนฟังเพลงแล้วนะฮะวันนี้คงจะได้ ได้ดูภาพด้วย เอ็ม วี นี่เองนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยเหมือนเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันคือไปตัด บทละครนั้นมาใส่เป็นภาพแต่ที่นี่เราจะเริ่มกันใหม่หมดเลยก็คือจะเป็นแค่ซิงค์ดนตรีกับเพลงแค่นั้นเองนะครับ เชิญตามมาดูกองถ่ายนี่เรามีอะไรบ้าง พี่รุจนะครับพี่รุจ newoldstock นะครับ
เบ้ย
และนี่ก็จะเป็น ที่ที่เราจะมาสร้าง ละครเรื่องเล็กๆของพวกเรานะครับ เอ็ม วี เรื่อง ตะวันทอแสงนะฮะกับเพลงชีวิตที่ขาดเธอนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเต็มๆว่าเสร็จออกมาแล้วว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ